สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาไหว้พระทำบุญกันที่จังหวัดชัยภูมินะครับ มาที่วัด ชื่อวัดป่าภูหินพญาช้างสารนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยไร่ อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมมาวัดนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วัดนี้กำลังจะมีการสร้างโบสถ์นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับ เผื่อท่านไหนที่ต้องการจะสร้างโบสถ์เพื่อสะสมบุญหรือว่าสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไปในวันข้างหน้านะครับ แนะนำให้ลองมาทำบุญที่วัดนี้ดูนะครับ เพราะว่าตามที่ได้ฟังจากทางเจ้าอาวาสท่านได้พูดไว้ ท่านบอกว่าจะพยายามให้เสร็จภายใน ห้า ปีนี้นะครับ โบสถ์หลังนี้ ถ้าสร้างเสร็จดูแล้วก็น่าจะสวยงามอยู่นะครับผม ผมก็เลยร่วมทำบุญกับเขาไป หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญ อาจจะไม่เยอะมากพอ แต่ก็พอเป็นเงินที่เราทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับ ก็หวังว่า ท่านไหนที่มีจิตศรัทธาในการที่จะร่วมในการสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จ ก็ลองสอบถามเข้ามาทางวัดได้นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในคลิปคลิปนี้ได้เลยครับผม ผมก็สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี่แหละครับผม แล้วก็โอนเงินเข้าไปครับผม ก็เลยถือเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะครับ ในการร่วมสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จนะครับผม เนี่ยครับ เลขบัญชีสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะภายในวัดนะครับ ก็จะเป็นวัดป่า พระที่วัดนี้ฉันอาหารมื้อเดียวนะครับ ลักษณะของวัดจะเป็นอยู่ในป่าเลยครับผม แล้วก็ตั้งอยู่ลักษณะบน บนที่สูง แล้วก็จะมีลักษณะของหินก้อนใหญ่ๆ เรียงรายกันสวยงามนะครับ ภายในวัด เนี่ยครับ ภายในวัดก็จะประมาณนี้นะครับ ลักษณะสิ่งปลูกสร้างบางอย่างก็ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับ แต่แนะนำว่าให้มาร่วมกันสร้างโบสถ์หลังนี้ให้เสร็จก่อนครับผม ท่านไหนขับรถผ่านไปผ่านมาลองเข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ และมาร่วมกันสร้างโบสถ์ที่นี่ให้เสร็จดูนะครับผม เนี่ยครับ ภายในวัดก็ร่มรื่นดีครับผม ต้นไม้เยอะมากเพราะว่าอยู่ในป่าเลยครับ ท่านไหนมีจิตศรัทธา ก็ร่วมกันบริจาคเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือว่าเข้ามาติดต่อที่เจ้าอาวาสที่วัดนี้โดยตรงเลยก็ได้ครับ ในการที่จะร่วมสร้างโบสถ์ครับผม เนี่ยครับ ภายในวัดก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม